พระเมตตาปกเกล้าชาวประชา พระบุญญากจัดภัยไทยทั้งผอง พระอัจฉริยภาพนำไทยให้เรืองรอง พระบารมีปกป้องเหล่าผองไทย เจ็ดสิบสอง พระพรรษามหาราช กราบพระบาทพระเมตตาข้ายิ่งใหญ่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม อุดมชัย อบจ.ตรังน้อมดวงใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญเล้ง โลกสถาพรพิพิธ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ข้าราชการและลูกจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง